ไม่ต้องนะนะพรุ่งนี้แบบแค่นั่งระลึกถึงนะตะโกนดังๆเดี๋ยวออกมาเอง ทีนี้ก็มีเงื่อนไขที่แฟนคลับหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วบางทีเราแยกสำเนียงลำบากนะคะ Rejoice ธรรมดาเลยเอาภาคกลางมาเลยนะคะ
และหนุ่มๆก็จะออกมาหาเรา
อ่ะ ถูกต้องถ้าดังพอหนุ่มๆออกเลยนะคะที่พี่จันขยับมาด้านขวาดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ้าวหลังเห็นไหมมี bubble ด้วยพี่จ้างมาเอง พี่รุจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับมาเต็ม
เย้สวัสดีครับ
สงสัยพี่ก็ต้องมายืนประกบด้านนู้น
เสียงกรี๊ดดังมาก
ผมไปทางนี้ดีกว่า
เออตรงกลางอยู่ตรงกลางโอ้ยผู้หญิงประกบสองข้าง
ผมขออยู่เรียงหาพี่แคทก็ได้
เลือกเลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าถ้าให้เลือกระหว่างพี่แคทกับพี่จันเลือกใครครับ
กลัวไม่อยากอยู่ใกล้พี่กลัวอดใจไม่ไหวใช่ไหมล่ะจริง
สนใจที่เธอ
จะอ้วกอ่ะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาทักทายแฟนคลับดีกว่าเริ่มจากฝั่งใกล้พี่สุดเลยละกันเชิญครับ
โอ้โหมาเยอะมากครับดีใจมากครับขอบคุณมากครับน่ารักมากครับ ตรงนู้นด้วยครับทุกคนเลยครับ
จะมีที่ไหนที่เราจะเจอไฟเขียวและไฟแดงมาพร้อมกัน
ถูกต้องถูกต้อง
บางคนแล้วทำไงครับ
ที่นี่แหละ เราเลยเลือกไม่ถูกเราจะไปต่อจะหยุดดี
มันก็จะไปไหนไม่ได้เลยครับ
ตรงกลางนะ
นี่ตรงนี้
ชะงักงันเลยใช่ไหมหนุ่มคนแรกทักทายเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
พอแล้วเหรอพี่มีเวลาให้สามชั่วโมงนะอ๋อสบายใจแล้วนะอ่ะไปลงไปหาเขาใกล้ๆคนที่สองบ้างค่ะยัง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ยังไม่ได้เล่ามาโอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีชาวฉะเชิงเทราทุกคนแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ
น้องเซนค่ะอ่ะพ่ออ่ะพ่ออ่ะ
อะไรนะฮะ
พ่อพ่ออ่ะพ่อ
อ๋อ
พ่ออ่ะ
สวัสดีครับรุจน์ สุภรุจน์ครับผมคือ
ครับ
ยังไง
จริงๆเราจะบอกว่า
ว่า
เรื่องเรื่องป้ายไฟเนี่ยนะครับ
ป้ายไฟทำไมคะ
ครับ
อย่านะมุกเก่าก็เห็นในคลิปหมดแล้วจริง
มุกไหนนะผมก็มีเล่นเล่นเล่นไปเยอะมาก
เยอะมีเยอะมาก
มุกล่าสุดที่บอกว่าถือป้าย
ของเซนนี่เล่นเยอะ
เล่นเล่นป้ายไฟว่าใครข้อไม่ดี
มุกล่าสุดตอนนั้นผมเล่นกับพี่พี่แคทที่ชลบุรีถูกไหมครับผมบอกว่าที่เราตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะบอกว่าแฟนคลับไม่ต้องเหนื่อยอย่าไปเหนื่อยแบกแฟนป้ายไฟมามันหนัก
ใช่ ถูก อ่า มันหนักมันหนักอ๋อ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 
นะเพราะว่าตอนนี้อายุอานามก็สูงแล้ว
อ่า
เออ
เมื่อใจถึงใจไม่จำเป็นต้องมีอะไรเราก็รักกันได้
มาเต็ม ไอ้ยะ
หล่อหล่อมากคนนี้
หล่อมากอ่ะ
ว่าหล่อ
คารมเขาสุดยอดนะ
วันนี้กินทองหยอดมาหรือเปล่าหวานปานขนาดนี้
พูดพูดไปอย่างนั้นแหละนะครับจริงๆก็คือเราก็พูดพูดอัดหน้าตัวเองไว้นิดนึง
ไม่แฟนคลับซื้อของเยอะไงไม่มีเวลาแบกของนี้นะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาเจอเจอสามหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวถามหนุ่มดีกว่าสเปคสาวในฝันเป็นยังไงเห็นพี่จ๋าแล้วยังไงมะ
ผมอยากรู้เรื่องของฮัทก่อน
อืม
ฮัทครับ
ได้ครับ
สเปคสาวๆของฮัทเป็นยังไงบ้าง
พูด พูดแล้วก็สบสายตามองกว้างๆสมมติเห็น
เออ มองมามองมาที่พี่จันก็ได้มองมองมอง
เฮ้ยมองที่พี่บ้างก็ได้จริง
พี่พอได้ไหมพี่พอได้ไหมคะ
มองกลัว
โอ้จริง
พี่พอได้อยู่เนาะ
ยังไงยังไง
ได้ครับ
ฮัทบอก
ชอบชอบผู้หญิงยังไงชอบผู้หญิงยังไงภายนอกก่อนภายนอกก่อนปั๊บเห็นแวบๆเดินผ่านมา
น่ารักสดใสนะครับ
น่ารักสดใส
แล้วแล้วแบบนี้อ่ะแบบนี้แบบแบบนี้โอเคไหม
องค์ประกอบองค์ประกอบ
อย่างนี้โอเคก็
skinhead ล่ะ skinhead ป๊อปสั้น
โอเค
อ้าวพี่พูดผิดตรงไหนผู้หญิง
ไม่ไม่มีครับอย่างนั้นไม่มี
เดี๋ยวนี้ผู้หญิง skinhead ก็เยอะ
เออเป็นสไตล์ใหม่
เออ
มีด้วยเหรอ
ก็ต้องมีเดี๋ยวก็มีอยู่
มีด้วยเหรอครับ
ต้องบอกเอ๊ะว่าชอบแบบผมยังไงสไตล์เป็นยังไงเอาแบบภายนอกแบบที่เราสามารถทำได้
อ๋อ แน่นอนแล้วครับก็
ครับ
ผู้หญิงอะก็ต้องดูที่หน้าตาแล้วเนี่ยก็ต้องดูที่ผมด้วย
หน้าตา ผมต้องเป็นยังไงถึงจะชอบ
นุ่มสลวยสวยยาว
อ่านุ่มสลวยอย่างเงี้ย
สวยยาวด้วย
ครับผม
รูปสวย
เออ
อ้าวอย่างนี้อย่าง
สวยงาม
รูปสวยสวย
นี้คนผมสั้นก็อดสิ
ก็เริ่มไว้ผมยาวได้แล้วไงความหมายไงก็เริ่มเริ่ม
แล้วแล้วแล้วสาวๆหัวทรงลานบินทำไงอ่ะ
มีด้วยเหรอ
สาวๆอะไรบิน
มีมีมีเดี๋ยวนี้ก็มีหลายแบบ
มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์ฉันก็เริ่มเริ่มใส่วิกบ้างอะไรบ้าง
อืม อ่า
เขาเรียกผู้หญิงเขาเรียกผู้หญิงผมสั้น
พอน้องชอบ เออผมสั้น
ผู้หญิงผมสั้นสั้นเกรียน
สั้นติดหัวเลย ติดหลังหัว
น้องอาร์ตบอกว่าชอบสาวผมยาวนะคะแล้วก็สุขภาพผมดีงั้น
ครับ
Rejoice ช่วยได้ใช่ไหมคะ
สุดยอด
ถูกต้อง
พี่จัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แน่นะคะหนุ่มคนที่สองบ้างน้องเซน
ก็
สาวในสเปค ยัง
ยัง
ยังเลย
ยังไม่ทันพูด
ยังไง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เลย
ชอบผู้หญิงที่เลี้ยงแมวครับ
อ่ะ
เออ
พี่เลี้ยง
เดี๋ยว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 
บ้านพี่สองตัว
ครับผม
จะสื่อถึงใครหรือเปล่าพี่เขาก็เลี้ยงแมวนะ
เปล่า ชอบผู้หญิงที่เล่นละครเก่งครับเออ
ไปอยู่ตรงนี้เลย
นานๆพี่จะมาไงใช่ไหมก็พูดเอาใจพี่
ครับพี่ใจ
อ่าพวกเราขึ้นหน้านิดหนึ่งนะครับกล้องเขาถ่ายอยู่
ถูกต้องไหม
ใช่ครับต้องใช้ใจ
นะคะ
ครับ
ด้วย
นี่คือสเปคสาวในฝันของน้องเซนค่ะ
เย่
พี่รุจครับ น้องก็ตอบมาสวยมาก
ขอชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับ
พี่ว่านอนเลยดีไหม
นานไปนานไปนาน
นอนรอเลย
พวกพี่นั่งรอได้เลยเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง
โอ้โหเอาแบบสั้นๆฉบับย่อ
เอาเอาเอาสั้นๆแล้วกันสั้นๆก็คือว่า
ฉบับย่อ intro intro
จริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็คือการดูแลตัวเองมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วมันก็จะแสดงออกมาทางการเขาเรียกว่าทางภายนอก
ค่ะ ครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถูกต้องนะครับ
ยังเลย
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมาก
คือเขาฟังหลายรอบแล้ว คือปกติแล้วเนี่ยเรารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเราจะรู้จัก
ครับ คนเดียวเองเหรอ
สมมุติ
อ๋อสมมติรู้จัก
เราจะรู้จักภายในเขาเนี่ยมันคงลำบาก
ยากมาก
เราก็ต้องมองภายนอกก่อนถูกไหมฮะภายนอกมีอะไรบ้างครับ
ถูก อ่ะ
ผิวพรรณ
อ่าฮะ
นะครับมีหน้าตาสะสวยไหม
หน้าตา โอเลช่วยได้สวยขึ้น
ผมยาวหรือเปล่าผมสวยไหม
ผมยาวเหรอแชมพูได้ Rejoice ช่วยได้
คือถ้าจะตอบผมทุกคำถามอย่างนี้แล้วก็
ก็พี่ต้องขายของอะน้องเอ้ย
รู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว
นะ เอาง่ายๆว่าถ้าหากว่าเรามองผู้หญิงคนหนึ่งถ้าหากผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี
จ้ะ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมเผ้าเรื่องของผิวพรรณอะไรเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองดี
ครับ
คือเราดูแล้วจะรู้เลยนะครับเหมือนกับสมมติว่าเรามองพี่จันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ่ะพี่เขาดูแลตัวเองดีมาก
อ่าฮะ
ไม่งั้นไม่งั้นเขาไม่คือไม่คือเขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้
เอาว่าไม่ได้ของงี้นะฮะเพราะว่าผมต้องเดินโดนเยอะอะทั้งกับปลายเป่าผมทำทรงใหม่แบบนี้เนาะ
อ่า ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ สมมุตินะครับ
สมมติ
พี่แคทหันหลังสิครับ
หันอยู่ หันอยู่
ทำไมจะทำร้ายตัวเองอย่างนั้นล่ะครับพี่
มันดูแตกต่างกันเหรอ
อ่ะข้างหลังสวยไหมครับ ผมสวยไหมฮะ ถ้าสมมติว่าผมเดินผ่านมาแล้วผมเห็นหญิงคนนี้เดินหันหลังอยู่แล้วโอ้โห
ปั๊บ
น่ารักเป็นกระหลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลี
จริงเหรอ
แต่พออย่าเพิ่งหันมาสิ
เดี๋ยวไม่อ่านเดี๋ยวไม่อ่าน
ฝันสลายเลย
โอ้ ข้างหน้าก็มีน้ำมาเล็กๆไง
แต่พอหันมาปั๊บก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกัน
นี่เดี๋ยวบังไว้เลยเดี๋ยวบังไว้เลยอะ
แต่ว่าสรุปสรุปก็คือว่าผมเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกดี
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมผู้หญิงได้ง่าย
อ่าฮะ
จากการมองระยะไกลก่อน
เออ จากการระยะไกล
ถูกต้องเขาเรียกว่าเป็น first impression
อันน่ะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเป๊ะมากเนี่ยนะอันนี้คือสาวในสเปคของพี่รุจค่ะ
เดินมาเดินมา
ทีนี้ สาวๆหลายๆคนเนี่ยผมยาวแต่สุขภาพผมไม่ดีพี่จันแนะนำเคล็ดลับนิดนึงดีกว่า
ครับ เช่นใครครับ ผม
ก็อย่างที่บอกค่ะเราต้องเลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพผมตัวเอง
อืม ค่ะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราใช้แชมพูผิดสูตรมันก็จะไม่โอเคใช่ไหม
มันจะไม่ดียิ่งขึ้น
ใช่ค่ะก็อยากให้ใส่ใจคิดซะว่าผมก็เหมือนผิวหน้า อ่ะถูกไหมครับใช่เพราะว่า บุคลิกภาพที่ดีนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่งในการทำงานไม่ว่าจะติดต่อลูกค้าหรือว่าทำอะไรไม่จำเป็นต้องมีอาชีพนักแสดงอย่างเดียว
ค่ะ
ในการเอาชนะใจหนุ่มๆด้วย
ใช่
ว้
อืม
ไม่ใช่หน้าตาสวยแต่ผมเหม็นมาเลยก็ไม่ไหว
าว ก็ไม่ได้
อืม
ใช
นะแต่รับประกันได้ว่าของ
่
Rejoice หอมทุกสูตรนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และสำหรับช่วงนี้นะคะเห็นพวกเราอยู่กันเต็มเวทียังมีอีกหนึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีทำให้มีงานดีๆแบบนี้เพิ่มขึ้นนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณณัฐพลนะคะพาหูธนากรค่ะนะคะเป็นตัวแทนจากแผนกพัฒนาธุรกิจลูกค้าจากบริษัท Procter and Gamble Trading ที่ไทยจำกัดค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐพลค่ะ ก็จะขึ้นเวทีมาพร้อมกับคุณแม่บางออนนะคะ กชวัฒน์เนี่ยรองประธานกรรมการห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ค่ะ รบกวนตรงกลางเลยได้ไหมคะขอเด่นๆตรงกลางเลยค่ะ